Reptilian อยู่ที่ประเทศไทย มนุษย์ต่างดาว Reptilian ประเภทสัตว์เลื้อยคลาน กึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์เลื้อยคลาน ตัวสีเขียว รูปร่างคล้ายมนุษย์ มีสองแขนสองขา มีผิวลักษณะคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปร่างตัวเอง มาอาศัยปะปนอยู่กับสังคมมนุษย์โลก มาจากระบบดาวเคราะห์อันไกลโพ้น ลักษณะตามคำบอกเล่าของพยาน มีลักษณะร่างกายที่สูงถึง 6-7 ฟุต ผิวหนังสีเขียว และมีเกล็ด Reptilian นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่กระหายเลือด และกินเนื้อ เป็นมนุษย์ต่างดาวประเภทสัตว์เลื้อยคลานผสมกับมนุษย์ วัตถุประสงค์หลักพวกเขาที่มายังโลกก็คือ การทำให้มนุษย์นั้นเป็นทาส ชาว Reptilian นั้นอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา พวกเขาเป็นดาราที่เรารู้จัก เป็นผู้นำของพวกเรา ผู้บริหารองค์กรของเรา สมาชิกของอิลูมินาติเป็นผู้นำโลก เช่น ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ผู้นำทางการทหาร พวกเขานั้นยังต้องรับผิดชอบในเรื่องของโศกนาฏกรรมทางประวัติศาสตร์ เช่น การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หรือการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา ยิ่งไปกว่านั้น ตามข้อตกลงของสายข่าวจากวงในได้เปิดเผยอีกว่า Reptilian นั้นอยู่ที่ประเทศไทย พวกเขาพยายามล้มล้างการปกครองที่เป็นปรปักษ์ต่อองค์กร หรือล้มล้างการปกครองที่ไม่มีแบบแผน หน่วยงานซึ่งรู้จักกันในนามอลูมินาติ ได้ควบคุมมนุษย์ไว้ตั้งแต่สมัยโบราณ มีข่าวลือชี้ไปที่ความจริงว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อยู่เบื้องหลังสงครามโลก และภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อทำลายมนุษย์ หรือลดประชากรมนุษย์ พวกเขาเดินทางมาประเทศไหนก็ตาม ก็จะนำพาประเทศนั้นไปสู่การเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ถ้ามีคลิปใหม่ๆจากเรา CATBOY แมวเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณอีกครั้งครับ